สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้นะคะก็กลับมากับเกม Roblox ใน map ที่เป็น Don't Press the Button ที่เป็นการอย่ากดหัวหมูนั่นเองวายตกใจค่ะ มันเป็นการกดหัวหมอหมูเฮ้ยหมูนะคะคือคุณได้รับ 24 เหรียญแล้วไง อุ๊ยอะไรอะล่าฉลาม อ๋อ อันนั้นไงทุกคน จัดไป เอ้ย ตายได้อย่างอ่ะ ตายได้เลยทุกคน โอ้โห แล้วคือไม่เคยถึงเส้นชัยแบบนี้ทุกคน เพราะเพิ่งมี part แรกค่ะ <laughs> เพิ่งมี part แรกจริงๆนะทุกคน น้องมิวไม่ได้พูดเล่นนะ นี่ ถ้ามาตรงเนี้ยมันจะตก ถ้ามาแถวๆเนี้ยไม่ตก <laughs> อันนี้เป็นสีขาวเขียวนะแก นี่คือน้องเปลี่ยนสีได้ชัดเจนเลยนะทุกคน อุ้ย350คะแนนเลยเรา300อันนี้กี่คะแนน350จัดไป แล้วก็คอยสีส้มอย่างเดียวนะคะ350นี่ทุกคน เอานี่ก็ซื้อไปแล้วนี่ อารมณ์เหลว อ๋อ เราซื้อไปแล้วเร็ว อ๋อ นึกว่าอะไรเร็วนะคะ นี่อุ้ยกดหัวหมูพิกกี้ได้ไหม ไปกินซะ กินอีหยัง ฮะ กินอะไรอ่ะ เขาต้องผิดหรือเปล่าทุกคน เอออีหยังอะ <laughs> แค่นี้เองทุกคน ชึบ นี่แค่บาท2 บาทเหรอ นี่ทะลุตัวเพื่อนไปเลยหวัดดีเจ้าหนูอ้าวเราก็ตกแมปทุกคนคืออะไรนี่ฮ่าฮ่าต่อมาทำประตูนะคะ ฮึบน้องมิวแล้วน้องมิวแล้ว เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ จะให้มันเข้าฝั่งนู้นหรือทุกคนคือการที่เราเตะบอลใน map ไม่ใช่ใน map นะคะ ยากมาก นี่ เพื่อนมากดประตูเต้นรำมันคืออีหยัง คืออีหยังดอก เอาหมามาเต้นนี่แหมสี่ตัวแค่นี้บอก เฮ้ย นี่ วิ่งตัดหน้าหมาเลย ต่อมาตีกลางค่ะ ฮึบ อึบอุ้ยตีกลางคือยังไงใครเข้าใจบ้าง ยังไม่มีใครเม้นแบบที่ด่านที่บอกว่าตีกลางเลยค่ะ ช่วยเม้นบอกมาทีเฮ้ยแผ่นดินไหวรอบที่สอง โอ้ my god แล้วข้าต้องทำยังไงข้าต้องตายเหรอ แล้วก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะแผ่นดินไหวมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย เงียบลงแล้วค่ะสงบลงแล้ว อ่ะทำไมเพื่อนนิ่งจังอ่ะเพื่อนก็ดี มาสวัสดีเพื่อน เฮ้ยทำไมไม่มีคลาละลายกด เลย เรากดเองก็ได้ อุ้ยเพื่อนกดแล้ว ความเร็วลันนะคะ Let's go ฮึบนี่ทุกคนห้ามโดนเส้นสีแดงนะคะ แม้แต่นิดเดียวเลยอึบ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 เฮ้ย โอ้โหยทำไมตายอ่ะ น่าจะหมด รอบนะคะ มาดูครั้งต่อไปกัน ฮะเร็วไปที่ด้านบนทำไมเหรออ๋อลาวาค่ะ ไปกัน let's go ทึบทึบ ทึบ ไอเราก็นึกว่าอะไรปะโถเอ้ย แค่ลาวาเองเหรอ อู้ยาตกลาวาซะเงือน คือตกลาวา <laughs> ทุกคนว่าไปมันดูมันเป็นถ้าสมัยมันเหมือนเป็นโอ้แดงชมพูทุกคน เร็วเร็วอีกแล้วมันไหลเร็วมาก ทุกคนอ่ะ คือคอย350 บาทเพื่อที่จะเป็นสปริงสีส้ม <laughs> เร็ว ทำไมมันอันเดิมมากทุกคน คืองงมากเลย ช่วงนี้น้องไม่ค่อยอัดอะไรมากนะคะเกมเต่าก็ลงแล้วนะ อย่างอนกันเลยนะปีนผาปีนผาละ นี่ควันตู้ติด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 เลย นี่อุ้ยอาจารย์ เดชสมาเล่เฮ้ยเดชสมาเล่ โอ้โหเชิญเพื่อนก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวไปเชิญเพื่อนระหว่าง เล่นนะคะไม่มีใครเลยเหรอ ว่าแต่มันมาสูงนะ อันที่สามเร็วไปที่ด้านบน ทุกคนมาเริ่มจะซ้ำกันแล้วนะทุกคนว่าไหมคะ อันนี้ต้องใช้ตัวที่สอง เพราะว่ามันจะกระโดดดีกว่าไงทุกคนเฮ้ยเราได้ <laughs> ฉันคือคนกระโดดไวที่สุดในโลกไม่เชื่อก็ไปเชื่อดูเลย <laughs> เอาเพื่อนมากระโดดตรงนี้ทำไมอ่ะ โอ้เพื่อนเดนสมอลแล้วไปแล้วนะคะหลายคนมาก <laughs> เร็วๆจีอุ้ยน้ำท่วม แล้วให้ไปไหนล่ะอ๋อ น้ำท่วมสะอาดนะคะทุกคนอุ้ยต้นไม้ล่องหนก็มีเด้อว่าไป ถ้ามีสปริงอันนี้คือดีมากเก็บเงินได้ก่อนเพื่อนเลยทุกคน นี่ข้างล่างน้ำกำลังท่วมหนักมากทุกคนมากมากเยอะก็เจ็บแผล ก็เจ็บแน่ เจ็บอะ <laughs> ที่ทุกคนคือมันเป็นต้นไม้ร่องหนนะคะ น้ำท่วม3ก็คือหมายถึงว่า มันเป็นอันที่3นะคะทุกคน แล้วเราก็เป็น คนรอดนะทุกคน อยู่บนจาน จานหนุย จานไหนอ่ะ อ๋อ น่าจะจานนี้นะคะ อุ้ย อ๋อ เหมือนเขาเหมือนกับว่าให้อยู่บนจานห้ามตกแล้วก็ห้ามโดน โอ้โหย เลสมอลเล่ <laughs> เขาอยู่บนจานมันคือจานเหรอทุกคน ในเกมเขาน่าจะเรียกกันว่าจานนะคะ คือมันเห็นไหม ไม่มีใครรอดสักกะคนค่ะ ใครเห็นรอดบ้างอ่ะ เนี่ยต้องดูบนจานนะคะ นี่ตึ๊ดตึ๊ด ชึบมากัน โอ้ยเพื่อนตีลังกา เดี๋ยวน้องมิวก็จะไม่ได้อัดคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าญาติมาหานั่นเอง ก็จนกว่าจะกลับแล้วค่ะ ถ้าบางวันมีว่าก็จะไลฟ์สดเหมือนรอบที่แล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้ลงเยอะหรอก หุย หมอบลงหมายถึงว่ายังไงหรอ อ๋อ ให้เรา เดินลงอะไรประมาณนี้นะคะ นี่อันนี้คือชอบมาก มัน Don't Press the button ธรรมดาเลยนะคะ นี่เพื่อนมากดเยอะแยะเลย นี่บิ๊กกี้อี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 วัตตี้บิ๊กกี้อี เอาท้ามันสัน มาดูกันว่ามันจะตามใคร ตามเข้าไหมปิกกี้ Let's go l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 et's go ยังไม่สบายกันยา เฮ้ยคือมันไม่ไปไหนแล้วนะปิกกี้เนี่ย ปิกกี้คือหมูผีที่คุณนะที่น่ากลัวที่สุด ตีระฆัง หมายถึงยังไงอะ งงเด้อล่ะงงงงงตีระฆัง น้องมิวว่าเขาน่าจะพิมพ์มาผิดแหละ มันตีระฆังยังไง มาทุกคน เดี๋ยวกดแล้วก็ อุ้ยแผ่นดินไหวรอบที่3แล้ว เอียงครับเนี่ย อุ้ยอาปูจานแป๊บเดียวเองอ่ะ เนี่ยก็เสียงเคี้ยว ไปกินซะ อีกแล้วบอไปกินซะไปกินซะนี่แหม อุ้ย เอ้ยอุ้ยอย่ามาเบียดเสียดเหลียดสลอนกันได้ไหม นี่ทุกคนดึบก็คือน้องมิวจะเอาเงินเอิญโอ้โหเอาใหม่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  นี่แล้วน้องมิวก็จะปล่อยให้มันสไลด์อุ้ย เรายังหาเรื่องสนุกทำอยู่เลย อะไรอ่ะ ฝนตก แล้วให้ไปไหนล่ะครับ อ๋อ <laughs> มันเป็นฝนตกขนมนะคะ มันเป็นขนมอะไรนะ ลืมแล้วอะทุกคน มันมีชื่ออยู่นะคะ มันใช่ฝนตกเหรอ มันใช่ไหมอะทุกคน Star Wars นะคะ เฮ้ย ฮึบเอ้ยอะวิธีรอดง่ายๆเอง อยู่บนหัวหมูค่ะ นี่ทุกคนรับรองไม่โดนค่ะ เย่รอด <laughs> Star Wars โอ้โห ตายกันหมดยกเว้นน้องมิวเหรอเนี่ย ทึบ เพื่อนกดกันเลย ไม่ดูกันคืออะไร เร็วรับ บนจานสีเขียว โอเค สีเขียวเขียวนี่ใช่ไหม เพราะมันมีเขียว เขียวเหลือง เขียวเหลือง เขียวส้ม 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 เขียวเหลือง <laughs> นี่เลยทุกคน เนื้อวัว หมายถึงว่ายังไงอ่ะ เอ๊ะ อ๋อ เนื้อวัวนี่เขาน่าจะหมายถึงว่าเราเหยียบอยู่บนเนื้อวัวหรือเปล่า ไม่ อันนี้ไม่รู้นะคะ นี่เลยตัดหน้าเพื่อนวิธีเป็นวิธี ถ้าตกนี่ก็คือตายนะคะ ชึบชึบชึบ เราก็ไปได้ไม่หยุดเด้อจ้า <laughs> เย้ชนะกับเพื่อนสองคนค่ะเฮ้ยเนื้อวัว ถ้าใครชนะคนนั้นได้เล่นต่อนะคะ ที่จริงได้เล่นกันทั้งแผงเลยเนี่ยทุกคน นี่เลย นี่ทุกคน เป็นไงล่ะครับ เอ้ย ตกละค่ะทุกคน คือคำว่าเนื้อวัวนี่มันสนุกมาก ดูทุกคน เห็นไหม คือมันเป็นการที่ถ้าเราเหยียบนานๆมันจะหายแต่มันจะกลับมาอีกไม่ช้านะคะนี่ประมาณนี้ เนี่ย น้ำท่วมกรด โอ้ my god กดก็ไม่รู้ว่ากดอีหยังนะคะ น้ำท่วมกรด อ๋อ เขาน่าจะหมายถึงกรดของแมปบะทุกคน ฮึบหรือเปล่า นี่ทุกคน ไม่รู้นะคะ ตอนนี้น้องมิวขอปีนก่อนนะคะ นี่เลย วู้วู้ ปึ๊บ นี่เลยทุกคน ต่อนะคะ ต่อ ต่อ ต่อไม่รอแล้วนะ อันนี้คือตามเพื่อนแม่ที่ทุกคนเนี่ย นี่ เพราะน้องมิวก็ไม่รู้แหละไปทางไหน เพราะคือมีหลายทาง มากเลยทุกคน นี่ เย้ น้องมิวชนะค่ะ ยูฮู เย้ชนะหมอบลง เนี่ยทุกคนคือชอบอันนี้มาก ตั้งแต่เล่น Don't Press the Button แล้วนะคะ แบบภาคที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ ทุกคนอุ้ยลงไม่ทันอ่ะ โอ้โห คือชอบมาก อย่าโดนจับ อุ้ย อีหยังอ่ะ ยังไม่ทันได้เริ่มเกมเลยบอ จะเล่นให้ดูสักหน่อยโอ้ย แหว แน่ นี่ทุกคนดู เนี่ยนางมิวก็สู้ชีวิตแบบคนเนี้ยเบคอนเบคอนเหมือนกันเลย แต่ว่า เขาเนี่ยทุกคนคือมันมีความใกล้เคียงค่ะ ใกล้เคียงที่มันจะโดนไงทุกคนไหนมันกะบ่โดน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันพ่นอันนี้ออกมาเป็นหัวหนูเลยเริ่มที่จะบดต้นธรรมดา เฮ้ยรับบนจานเที่ยวบนจานเที่ยวบอนะ ปุ๊บ เฮ้ยดูไว้เอา อันนี้เสียงคีย์บอร์ดนะคะตีกลาง มันแปลว่าอีหยังอ๋อเหมือนให้ล่อสีฟ้าหรือล่อสีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใครเข้าใจ บอกหน่อยนะ เสียงคีย์บอร์ดค่ะ อุ้ยแทมโพลีนเย้ได้เล่นแทมโพลีนสนุกสะใจแล้ว วู้กระโดดสูงซะด้วยเย้ ทุกคนแทมโพลีนนี่คือสนุกมากเลยนะ นี่หนูสูงไหมล่ะหนูสูงกว่าใครเลยเห็นไหมเอ้าแล้วตายได้จังได งงดีทุกคน นี่ เกมโวม แปลว่าอีหยังอุ้ยเพื่อนคนนี้เกือบตายอุ้ย เอวินซานต้านะคะเหมือนซานต้ามันพูดอะไรออกมาก็ไม่รู้เพื่อนทำไมเลือดเหลือน้อยมากอยู่บนจานอีกแล้วค่ะ โอ้โหอันนี้นะคะต้องใช้เป็นอันนี้เลยวิ่ง วิ่ง วิ่งนี่ทุกคนเราต้องอยู่บนนี้ให้นานที่สุดค่ะ นี่เขาไม่บอกนะว่าให้อยู่นานที่สุดคือเขาให้เข้าใจกับเกมไม่ใช่กับแมปไม่ใช่กับเกมนี้เอาเองนะคะแล้วก็เดทค่ะ คือทุกคนเข้าใจไหมว่ามันยากอ่ะ นี่ทุกคนดูคำนี้มันเขียนว่าอะไรมาดูกัน เรื่องความเร็วอันนี้ล่ะ มันเขียนว่าอะไร โอเคมันเป็นสปริงเขาก็จะไม่บอกนะคะ เห็นเหรอโอ้ย ทำไมเขาถึงตั้งว่าหินเหรอ แบบเขาตั้งคำถามแทนที่จะบอกนะคะ ล่าฉลามได้อึ๊บอันนี้เร็วเพราะว่าน้องมิวมีนี่เลย สปริง น้องมิวอยากไปจุดจบให้มัน บ่ทันได้พูดอีหยังอ่ะคือตายเร็วแท้ โอ้ยว่าจะให้เล่นให้ดูสักหน่อยอ่ะ ด่านฉลามคือมันนานมากนะคะ นานกว่าปลาวาฬไม่ใช่นานกว่าหอยทากอีกทุกคน คือมันอึดอัดมากเลยทุกคน แล้วก็ไม่มีใครไปได้ค่ะแต่น้องมิวชอบเสียงแบบเนี้ย มันเป็นคนที่ชอบเสียงอะทุกคน นี่ แมปอยู่ประมาณนี้ถ้าเราไปตรงนะ <laughs> ตาย เชื่อ เพื่อนปรากฏให้หน่อยดิเราถืออาวุธอยู่ พื้นอะไรพื้นเราอะไปที่ด้านอื่นว้าว จึ๊บ อึ๊บอึ๊บเอ้ยสนุกเด้อว่าไปสนุกทุกคนสนุกแล้วก็ได้รุนด้วยค่ะอุ้ยอีหยังคือตายอะเต๋ โอ้ยอีหยังวะ มาดูกันอันนี้ อุ้ยไม่ใช่350คะแนนโอเค โรงงานบ้ามาอีกแล้วโรงงานมันบ้ายังไงเนาะทุกคน ไผดูออก ไผดูออกบ้าง โอ้โหไปผิดทางทุกคนรู้งาน ที่จริงน้องมิวอยากไปที่คำว่า โรงงานค่ะ คืออยากไปสุดๆนะแบบแอบอะ โรงงานบ้าทำไมเขาตั้งแบบเนี้ยโรงงานมันบ้าๆบอๆเหรอ อันนี้น้องมิวก็ไม่รู้นะคะน้ำท่วม2จากที่มี3มาแล้วก็มี2แต่บ่มี1ก็งงอีหลี งงคักแน่ นี่เลยทุกคนทึบ พึบ นี่ฮึบ ชึบ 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 ชึบนี่สปริงตัวนี้คือเขาเนี่ยใช้ดีกว่านี่ค่ะ เนี่ย คือกระโดดนิดเดียวอ่ะ เลือกซื้อดีกว่าไหมทุกคน หมอบลองวิวได้เล่นหมอบลองอีกแล้ว ชึบ ชึบ พึบ นี่ทุกคนคืออยากคืนอันนี้นะอยากคืนอันแรกมากไม่รู้ว่าคืนได้ไหม เฮ้ย หัว เฮ้ยซื้อเวิร์เลย บอเอาโอ้โหหัวเราก็ใหญ่เนาะวิล่าฉลามมาอีกแล้ว อึ๊บ อีหัวโตทำไมแกถึงตายเร็วจังอ่ะ โอ้อยากเล่นซะหน่อยไม่ได้เล่นล่าฉลาม นะคะฮึบ เก็บไปเถอะรำคาญ อันนี้เป็นสีเขียวเนาะ <coughs> นี่อยากล่าฉลามแต่คือคนเป็นหัวโต เปิดตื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 ดอีเจ้าฉลามบ้า จะก็ตืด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 อามันบุสตาอุ้ยเฮ้ยเมาแล้วเมาแล้ว เมาแล้ว ตืดตืดตืด โอ้โหเมาส์วน
Who are you? What is that? Oh, what's that?
เอ๊ะ มันว่าอหย่างเนาะ
What's that? What is that? Oh, that thing has numbers on it.
มันบ่นมัน บ่นทุกคน
Hey, look at that thing. No, that other thing.
มันบ่นเพื่อน นะคะ
No, what's wrong with your legs? Where are we going? Are you coming back?
โอเคอันนี้แหละนะ
Oh, hey, you're the lady from the test.
อยากเป็นเพื่อนเหรอ
Hi. What's that noise?
ไม่
Is
มันพูดเองเออเองอะทุกคน พื้นที่อะไรอ่ะ เฮ้ย พื้นที่อะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนวิ่งสูงคัก สูงแน่ ปึ้ง เปลี่ยนสปริงแล้วค่ะ เฮ้ยทุกคน คือสูงมาที่ดาวอังคารเลยอ่ะ เฮ้ย แล้วจะหลุดแมปไปอ่ะ แล้วเราจะอะไรเหรอ พื้นที่อะไรอ่ะ วีนะคะ น้องมิวต้อง reset เพราะน้องมิวค้าง นี่เลยทุกคน reset เรียบร้อยนะคะ อุ๊ยหมอบลง โอเค ยังไม่ได้ทันได้หยิบอาวุธเลย ยำ นี่มาตรงนี้เลยทุกคน ทึบ ทึบ เก็บ4กับ1หลุมในกำแพงไหน Hole in the Wall เวอร์ชันใหม่นะคะทุกคน อึ๊บ ทึบ มาดูกัน มาดู มาดู นี่ ตรงนี้เพราะรอบที่แล้วเราตายตรงหลุมนี้ นี่เลยทุกคนมาดู อุ้ย หลุมกลาง ไม่มีใครรอด คือมันไม่มีแอนิเมชันขายเลยอะทุกคน แล้วก็ต้องมาเก็บใหม่ คือไม่ชอบอะ เนี่ยทุกคน นี่แล้วก็ปีนผากันเลยค่ะทุกคน เพื่อนชิงแล้ว ถ้าจบวันนี้ก็คือเดี๋ยวจะแบตคลิปใหม่นะ ก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิวนั่นเองสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ